อุ้ยไก่ย่างว้าว
โหยบันนี่เธอมาทะเลทั้งทีกินไก่ย่างเนี่ยนะ
ใช่แล้วฉันชอบกินไก่โอ้ไก่ย่างว่าแต่เรามาปิกนิกกันเหรอชายก็วันนี้
ใช่มาปิกนิกริมทะเลตั้งแคมป์ริมทะเลแบบบรรยากาศดีสุดๆอ่ะ
โอ้ยยำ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 อะไรนะ
บอกฉันบอกว่าบรรยากาศดีด
ยำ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 ฮะอะไรนะ
ี หน่อยแล้วเธอถามฉันแล้วก็กินเนี่ยนะฮะ
ยำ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 ฮะอะไรนะ
นี่แน่ไม่ฟังฉันฟังฉันเดี๋ยวนี้
ยำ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 ไอ้ นี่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 ตีกลับตีกลับ
โอ๊ ยตีฉันทำไมเนี่ย
โอ้ยดูเลือดดิ
โอ้ยมัน
ชายเกิลจะทำอะไรฉันเนี่ย
<laughs> หูอาบเลือดเลยอ้ะ
โอ ยทำไมต้องตีแรงกันด้วยชายเกิลนี่ดูดิฉันปิ้งไก่ไว้ในเต็นท์เต็มเลยเผื่อเราจะไม่รอด
ฮะเอาใหม่สิเธอพูดใหม่สิ
อ๋อไม่ฉันบอกฉันปิ้งไก่ไว้เต็มเลยเผื่อเราจะหิว
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่อย่าถือสาฉันเลย
บันนี่ฉันว่าเรามาทะเลทั้งทีอะเราไปเล่นทะเลกันไหม
ไปลงเล่นน้ำล้างตัวดีกว่า
<laughs> แล้วก็ไปจับกุ้งจับปลากินกันด้ว้
วู จับปลาจับปลา
ย
อู้ใจเกิลโอ้เอ้าโอ้ได้ปลาแล้วโอ้
โอ้ ปลามันดิ้นขนาดนั้นเลยเหรอบันนี่
โอ้ดูที่ได้ปลาใจเกิลดูปลาฉัน นี่ปลาฉัน
เดี๋ยว เดี๋ยวบันนี่เธอตกปลาอะไรอะ
<laughs>
เฮ้ย
ปลาชิ้นเธอไม่รู้จักเหรอ
<laughs> นี่ปลาแดดเดียวปะเนี่ย
โอ้ยกินก่อนยำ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 อร่อยโอ้ย
นี่บันนี่เธอตกเมื่อกี้อย่างกับมันดิ้นได้อะที่แท้มันตายหมดแล้วเนี่ย
นี่ชายเกิล ไม่เธอรู้ไหมทำไมมันถึงตายเธอเห็นปลากองนี้ไหม
เห็นทำไมอะ
อยากรู้ไหมฉันทำยังไงเมื่อกี้
เธอทำยังไงเหรอ
ดูวิธีของฉันนะ
อ่ะไหนไหนไหน
เนี่ยเดี๋ยววิ่งเข้าไปตึ๊ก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 ลงน้ำแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
3 2 1
เอ้ยฉันต้องถอยเลยอะ
เป็นไงชายเกิล ดูดิโอ้ยปลาโอ้ยปลาตายเต็มเลย
โอ้ ย
<laughs> ชายเกิลวิธีจับปลาฉันแหลมไหม
โอ้โหบันนี่แหลมมาก
สุดยอดไหมล่ะชายเกิลเธออยากได้ปลาเท่าไหร่บอกฉันเดี๋ยวฉันลงไปจัดการอีก
ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีวิธีการจับปลาแบบนี้ด้วยอะ
อุ้ยมันง่ายมากชายเกิลโอ้ยใครๆก็รู้กันแหละในวงการบันนี่อ่ะ
โอ้โห ฉันอยากได้กุ้งด้วยอะได้ปะมีกุ้งไหมอะ
ฉันจะไปรู้เหรอว่ามีกุ้งมาเธอลองดูนี่มีกุ้งลอยมาไหมอ่ะ
มีแต่ปลาโอ้โหปลาพวกนี้ทนกลิ่นตดเธอไม่ได้เลยอะ
ใช่เราจับมันขึ้นข้างบนไหมเอาไปปิ้งกินกัน
เออเออเดี๋ยวฉันช่วยยกไป
โอ้ยมันเยอะมากเลยชายเกิลนั่นนะดิอ่ะ
เยอะมากเลยอะ โอ้ยมีกินไม่อิ่มโอ้ยไม่ใช่ไม่อิ่ม
อะไรของเธอนี่ยังจะไม่อิ่มอีกเหรอได้เดี๋ยวลงไปจัดการให้อีกชายเกิล
<laughs> ฉันจะบอกว่า โอ้ย
โอ้ยชายเกิลเหม็นตดตัวเองฉันว่าแต่อันนี้ไม่มีปลาแล้วแหละอ๋อ
เฮ้ยงั้นยกไปแค่นี้ก็ได้
ได้ชายเกิลยกไปไว้ข้างบนก่อนไป
โอ้
ตัวสุดท้าย
ย
วางไว้อย่างเงี้ยเผื่อมันจะได้ปิ้งแบบย่างอร่อยอร่อยชายเกิล
เฮ้ย อืมดีเลยบันนี่
ส่วนไก่พวกนี้ฉันว่า อย่าไปเก็บมันไว้เลยกินดีกว่ายำยำยำ
โอ้โหไก่เธอนี่เป็นกองทัพเลยฉันขอกินด้วยดิ
ยำยำมา
ฉันแย่งเธอแล้ว
ยำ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  อะไรชายเกิลเธอมาแย่งอะไรของฉัน
เอางั้นเธอกินไปเลยฉันไปดีกว่า
ชายเกิลเราไปกับเจ็ตสกีเล่นกันไหม
ดีดีดีมาแคมป์ทั้งทีฉันว่าเราต้องไปเล่นให้คุ้มเลย
ใช่ไก่พวกนี้ก็อุ่นไว้ก่อนนะ
พอเล่นเสร็จพอหิวหิวปุ๊บเราก็ขึ้นมากินได้เลย
ใช่เธอยังจะหิวอีกเหรอ
โอ้ยเล่นเสร็จก็ต้องหิวแหละ
เจ็ตสกีชายเกิล ดูฉันจู้ว้าวดูฉันจ้วงชายเกิลโอ้ชายเกิลโอ้ยรถมันแรง
ฉันจะตามเธอไปนะ ว้าว
ออกนอกทะเลกัน วู้ วู้ชายเกิลดูฉันสิโอ้ drift กลางทะเลดูนะ ว้าว เห็นไหมโอ้เท่เปล่า
สุดยอดอ่ะเธอไปเรียนขี่เจ็ตสกีมาจากไหนเนี่ย
เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ เกือบไปแล้วชายเกิล
นี่ดีนะที่เนี่ยเป็นทะเลอ่ะ
ใช่
ไม่งั้นนะถ้าเป็นรถอ่ะฉันไม่รอดแล้ว
ทะเลก็มีชีวิตโย่ ทะเลก็มีหัวใจ วู้
ไปเที่ยวทะเลกันไหม
ไม่ไปเพราะตอนนี้เที่ยวอยู่
<laughs>
ชายเกิลว่าแต่เรามาไกลมากเลยตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ เราต้องไปทางไหนเนี่ยฉันเหนื่อยแล้วนะหิวข้าวแล้วชายเกิล
เราต้องไปทางไหนอะบันนี่
นี่ไงแล้วเธอขี่ขึ้นทรายทำไมเนี่ย
<laughs> แล้วอะ
ชายเกิลมาเร็ว
ลงแป๊บลงแป๊บ
เร็วเร็ว โอ้ย drift บนทรายได้ด้วยโคตรเท่เลย คุ้มนะเนี่ยสะเทินน้ำสะเทินบกด้วยเจ็ตสกีลำเนี้ย
ไปได้ทุกที่อะบอกเลย
โคตรเจ๋งมาเร็วชายเกิล
กำลังไปกำลังไป
นี่ไงทางเข้า ถึงแล้วชายเกิลไปหาอะไรกินดีกว่า
ไปหาอะไรกินกันเถอะบันนี่
เฮ้ย
เฮ้ย จระเข้
มันมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยฉันว่ามันมากินอาหารที่เราวางไว้แน่เลยอะ
โอ้ยปลากระไก่ของฉันชายเกิลไปดูดิ
โอ้ยใครจะกล้าเข้าไปอะเธอกล้าเข้าไปเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
อะไรเนี่ยทำไมมันกัดกันเองอะ
เออนั่นดิ
เออชายเกิลหนีก่อนเร็วขึ้นเรือขึ้นเรือ
เฮ้ยมันตามมาแล้ว
ตามใหญ่เลยโอ้ยมันลงน้ำมันว่ายน้ำชายเกิลอุ้ยทำไงเดียทำไงเดียทำไงเดีย
เราหนีขึ้นบกเราหนีขึ้นบกในเมื่อมันลงน้ำ
เฮ้ยชายเกิลเมื่อกี้ฉันเห็นนะมันกัดกันเองด้วย
ใช่ เราตัวเมื่อกี้มันก็วิ่งไล่เราด้วยอ่ะโชคดีนะที่ขึ้นมาบนเขาได้ก่อนเนี่ย
นั่นนะสิอุ้ยว่าแต่มันไปหรือยังเนี่ยเราไปเก็บไก่คืนได้ไหมอ่ะไก่กับปลาที่ปิ้งไว้อ่ะหิวมากเลยเนี่ย
เราแอบไปส่องดูกันไหมบันนี่
ได้ เดี๋ยวเดินช้าๆหน่อยเดี๋ยวมันได้ยิน อุ้ย
เฮ้ย
เต็มเลยอะชายเกิล
เป็นฝูงเลยอะ
นั่นนะดิลงไปดูใกล้ๆดิ
ว่าแต่ อันนี้เอ้ยบันนี่ระวังนะ
ได้ไปแอบหลังต้นกล้วยเนี่ย
อ๋อว่าแต่อันนี้มันจะเป็นพันธุ์ตัวไหนแล้วเนี่ย
ฉันจะไปรู้เหรอมันมีพันธุ์ด้วยเหรอ
ก็เห็นเมื่อกี้มันยังกัดกันเองเลยอะแสดงว่ามันน่าจะคนละพันธุ์กันน่ะ
หรอมันไม่ใช่ scp682 พันธุ์เดียวกันเหรอ
ฉันก็ไม่แน่ใจอะแล้วทำไมมันต้องกัดกันเองด้วยอะ
นั่นนะดิ เฮ้ยชายเกิลดูสิเฮ้ยพวกนี้มันตาสีแดงอะ
เฮ้ยจริงด้วย แล้วไอ้ตัวที่มันกัดอีกตัวนึงอะตาสีอะไรเธอจำได้ปะ
ไม่จำไม่ได้อะลองดูในน้ำดิอุ้ยใช่เลยตัวนี้เนี่ยตัวอยู่ในน้ำมันเฝ้ามองเหยื่อของมันอยู่อะ
มันยังอยู่เหรอ เฮ้ยตัวนี้ตาสีเหลืองอะบันนี่
เฮ้ยไอตาสีเหลืองนี่คือกัดเมื่อกี้ตัวเดียวตายครั้งเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยทำไมมันสุดยอดเงี้ยปกติมันก็เป็นอมตะอยู่แล้วนะเจอ
เฮ้ย
scp682 ตาสีเหลืองไป รุนแรงกว่าอีกเหรอ
เออนั่นดิ
โอ้ยฉัน
เฮ้ย
ใจเขาเราเสียงดังมันได้ยินไหมเนี่ย
ฮะ เออ
นี่มันจ้องที่จะไปแย่งอาหารคืนอยู่เนี่ยฉันรู้ไอ้พวกนั้นมันพาพรรคพวกมาไง
ใช่ฉันว่า
มันก็เลยยังแบบดูชั้นเชิงก่อน
มันต้องอย่างนั้นแน่เลยอะ
นั่นนะดิเราแอบดูสักพักไม่เผื่อมันจะเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้น
แล้วเราก็หลบอยู่ข้างบนเราจะได้ไม่โดนลูกหลง
ใช่ เรื่องที่มันเป็นไม่ใช่เรื่องเราอะเราชอบอยู่แล้วใจเกิลใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่เราแอบดูบนนี้แหละ
เฮ้ยดีมากใจเกิล
เฮ้ย
เฮ้ยมันเดินแล้วใจเกิลอุ้ยนั่นไงมันวิ่งเข้าไปหาฝูง scp สีแดงอุ้ยมันกัด
เฮ้ย เฮ้ยวิ่งอย่างเร็วเลยอะ
scp สีแดงเลย
เฮ้ย มันนี่
โอ้ยตัวสีเหลืองตาสีเหลืองกัดตัวสีแดงแล้วอุ้ยเอาใหญ่เลยดูดิ
เฮ้ยตัวเดียวหมดฝูงเลยไหมเนี่ย
โอ้ยอาหารของเราก็ไม่ได้คืนแน่ถ้ายังอยู่เงี้ย
ฉันว่าเจ้าตัวนั้นน่ะมันต้องไปทวงอาหารคืนแน่เลยอะ
ชัวร์เลยดูดิมันกำลังกินอาหารเราอยู่แล้วไอตัวตาสีแดงไม่กล้าสู้เชคเกิลดูสิ
โห ตัวตาสีแดงหมุนติ้วเลยอะดูดิ
ใช่มันไม่กล้าสู้อ่ะฉันว่าเชคเกิล
ฉันว่านี่ต้องเป็นจ่าฝูงแน่ๆเลยอะ
แต่มันตัวเล็กมากเลยนะ
ฉันว่ามันคงต้องมีอะไรพิเศษแหละมันถึงเป็นจ่าฝูงได้อะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยอุ้ยมันกินอยู่กินใหญ่เลยชายเกิลดูดิ
เฮ้ยอาหารเราหมดแน่นอนนะ
โอ้โหไม่ได้ฉันไม่ยอมชายเกิล
แล้วเราจะทำยังไงอะเอ้ย
นี่ฉัน RPG มา
โอ้โหเธอจะจัดการมันเลยใช่ไหมอะ
ยิง นั่นไง
เออ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยชายเกิล
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะบันนี่
ไม่ได้การแล้วอย่างนี้ฉันต้องลงไปจัดการเองแล้วอย่ากินอาหารขอ้งฉันนะ
เอ้ย เฮ ย บันนี่ระวัง
อย่ากิน นี่แน่
เฮ้ย
นี่แน่
เฮ้ยบันนี่เธอเดี๋ยวโดนลูกหลงนะ
ช่วยใจก็ช่วยด้วยใจก็ช่วยด้วยใจก็ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเธอหนีขึ้นมาเธอหนีขึ้นมาเดี๋ยวโดนลูกหลง
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้อุ้ยมันกัดกันใหญ่แล้วใจก็ดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยตัวตาแดง จะหายไปหมดแล้ว
โอ้ยมันตายหมดแล้วอุ้ยใจเก้า
เฮ้ย โอ้ยเราได้เป็นเป้าหมายต่อไปแล้วแหละบันนี
ทำไงดีใจเก้าเราว่าฉันว่าเราสู้มันไม่ได้หรอกเราหนีดีกว่า
่ ฉันว่า เรารีบหนีเรารีบหนีก่อนดีกว่า
อ้ายมันเป็นอมตะหนีก่อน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 
โอ้ยมันสั่นสั่นสั่นมากเลยอะว้า
โอ้
ยมาเร็วโอ้
ยหนีไม่พ้นอ้ายใจเก้ามันมาแล
ยบันนี่ห้นีเร็วหนีเร็ว
ว โอ้ ช่วยด้วย
เฮ้ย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 บันนี่โดนมันกินไปแล้วโอ้ยฉันตกลงไปในน้ำแล้วฉันว่าฉันรอดแล้วแหละบันนี่เอ้ย ตกลงไปในน้ำก็ไม่รอดอยู่ดีอ่ะ
หิวจังเลยอ่ะโอ้ยจับอะไรก็ไม่ได้เลย
ฉันก็หิวอ่ะ
อู้ชายก็ทำไมเธอเหาะได้เนี่ย
นั่นสิฉันก็ไม่รู้ตัวเว้ยบันนี่เธอดำดินได้อ่ะเรา
โอ้ฉันดำดินได้ด้วย จับปลากินก็ไม่ได้
กินไก่ได้ไหมนะ
ไม่ได้เหมือนกัน
เรา เฮ้ยเราเป็นอะไรกันไปแล้วอ่ะบันนี่
เอ้ย หรือว่าเราตายแล้ว โชคดีนะที่ฉันทำความดีไว้เยอะฉันเลยได้ขึ้นสวรรค์พอน้องๆช่วยกดไลค์ให้ครบ 1,000 ไลค์บันนี่เลยไปถึงสวรรค์แล้วไปก่อนนะแจ็คเกิล
bye bye ชายเกิลก็ขึ้นสวรรค์เหมือนกัน
พอน้องๆให้ 1,000 ไลค์เหรอ
ใช่แล้ว